สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับบ่าวเฒ่าพามาตามแนวทางของปู่ใหญ่ไชยวานครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 พี่น้อง ครับถ้าไปฟังไปเบิ่งนำกันเด้อครับผม ว่าปู่จะให้แนวทางตัวใดครับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 ครับเพื่อตัวเลขถูกใจโดนใจเนาะพี่น้องครับจะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ ถ้าตัวเลขบ่ถูกใจบ่ชอบกะผ่านเด้อพี่น้อง ครับแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องครับไปฟังนำกันครับว่าแนวทางของปู่ใหญ่ไชยวานครับ ปู่จะให้ตัวใดบนล่างครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับไปฟังนำกันครับ
เนี่ย
ปู่มาเปลี่ยนเป็น
ปู่ใหญ่ไชยวาน
ค่ะ
ครับปู่
หลังจากแต่ก่อนเป็น ร่มโพธิ์ใหญ่เห็นบ่
ครับปู่
บัดเปลี่ยนเด้อ FC ทั้งหลาย ผู้ติดตามช่อง ร่มโพธิ์ใหญ่ต่อไปหลวงปู่ได้เปลี่ยนเป็นปู่ใหญ่ไชยวาน
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นปู่ใหญ่ไชยวานเด้บัดนี้สิบ่เป็น ร่มโพธิ์ใหญ่เด้ เพราะว่าหลวงปู่นี่สร้างมาหลาย 3-4 ปีแล้วบ่ทันเอาออกโซ่จักเทื่อ ได้โชคได้หมานมานี่ก็ย้อนเพิ่นนั่นละ
ค่ะ
เพิ่นเมตตา ก็ว่าจะบ่ทันได้พุทธาภิเษกดอก ว่าจะพุทธาภิเษกจังได๋มันสินั่นดอก มันก็กำลังมา แต่ว่าก็บ่ทันมีผู้มาจักเทื่อ
ค่ะ
มีแต่ผู้มาเอา หวยงวดนี้ให้เนี่ย 247
ค่ะ
247 ให้วิ่ง 2 กับ 4
ค่ะ
ให้วิ่ง 2 กับ 4 บนอย่างเดียว เลขอยู่นี่บ่เกี่ยวกับล่าง
บนอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ
ครับปู่
บ่มักวิ่งให้วิ่ง 2 กับ 4 ให้เลือกเอาตัว 2 กับ 4 สิเลือกตัวใดก็ได้ เลือก 4 2 ก็ได้ 4 ก็ได้ แต่ว่าจับคู่ให้มี 24 26 2 2 26 28 29 หลัก 4 มี 46 48 49 นี่ตัวมากให้ตัวแดงๆ นี่คือตัวเด่นมัน
ครับ
ตัวแดงๆ ผู้ใดมักตัวใดก็ให้ ถ้ามักตัวใดก็ให้กลับตัวพร้อม บ่กลับบ่ได้
ค่ะ
เฉพาะหลัก 7 นี่เป็นตัวรองเด้อนี่เด้อ แล้วถ้าซื้อก็จะซื้อหลาย ซื้อไปพอกันทุน
ค่ะ
ซื้อหลาย อย่าซื้อหลาย ตัวเด่นมันคือ 2 กับ 4
ปู่ค่ะ แล้ว 2 กับ 4 บ่มานำกันบ่ค่ะ
บ่ เลขอยู่นี่มาตัวเดียว
โอ้
2 4 7 นี่เลขมาตัวเดียว
โอ้ ค่ะ
เลขบอกใส่กัน
ค่ะ
คือว่าเลขนี่หลวงปู่มั่นใจว่า 4 เลขว่านี่
ครับ ปู่เด่นนี่คือเด่น 2 กับ 4 เนาะปู่เนาะ
เด่น 2 กับ 4 รอง 7 เข้าใจบ่นี่ นี่ตัวรองมัน
ครับ
นี่ตัวรอง ตัวรอง
ครับผม
ตัวรองก็จะป๋า ถ้าบ่มักก็จะให้ซื้อ ก็จะให้ซื้อหลาย ซื้อเป็นตัวรองคือกันทุนไปซั่น
ครับ
สำหรับเลขสิวิ่งไหนวิ่ง 2 กับ 4 วิ่ง 2กับ4เด้อผู้ติดตามผู้ใดติดตามก็คาดว่าก็สิพ่อได้
ค่ะ
ใส่ได้กินได้ทานอยู่ดอกตี้ ซื้อก็จะซื้อหวังรวยได้ซื้อไว้ซื้อเลขก็ได้
ค่ะ
ซื้อก็ซื้อพ่อได้กินได้ทาน ซื้อแล้วก็ทำบุญทำทานแน่ซื้อแล้วอย่าไปซื้อเหล้าซื้อยาเลี้ยงกัน ผิดตำราหลวงปู่แต่เด้
ค่ะ
ครับปู
ซื้อแล้วไปหาทำบุญทำทานกันดีมันจะดีขึ้น แต่ผู้ใดได้ผู้ใดถือ คาดว่า ก็สิพ่อได้กินได้ทานนี่ดอกแต่ผู้ติดตามเลขอยู่อันอยู่นี่ เพราะว่ามันก็ เขาอยู่เลยนั่นล่ะ ก็สิมีผิดแน่สบ่ผิดซะเลยคือสิบ่มีดอกที่ของมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาออกอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้
ครับ
หลวงปู่ก็นั่งพิจารณาอยู่นี่
ค่ะ
มันก็มา ปฏิมาตามแผนตามนั้นกูงวดบ่มันก็มาอยู่แต่หลายการเลขอยู่นี่มันจะถือหลายก็ผิด
ครับผม
บอกซะท่านรอด มันก็ผิดอยู่ดอกแต่บ่ผิดซะเลยคือสิบ่มี
งวด งวดที่แล้วนี่เข้าแม่นบ่ค่ะ เข้า35แม่นบ่ค่ะ
เขา35 83พร้อมหมดแล้วงวดก่อน
ค่ะ เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยแม่นบ่ค่ะ
เรียกหลัก3นี่35กับ38ได้เรียกงวดก่อน
ครับ
ค่ะ
งวดวันที่16แม่นละว่าวันที่16มันมี
แม่นค่ะ
35กับ38วงให้35 65 95ตัวมันออก35ตรงๆแหละ
ครับผม
ค่ะงวดที่แล้วมาก็บ่เห็นปู่จักเที่ยมาสามเทื่อค่ะก็บ่เห็นปู่ค่ะ มีแต่สวนทางกันเนาะค่ะก็เลยบ่ได้มาเอานำค่ะได้เบิ่ง
ก็เอาเบอร์หลวงปู่ไว้ก็ได้เบอร์หลังก็โทรหาหลวงปู่สักก่อนก็ได้
อยู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทรนัดกันเด้อมันยังหลวงปู่มีธุระปู่ก็ไปเลยแหล้ว
ครับ
เจ้าค่ะ
มันไปถาคนจักสิมายามใดแหละ
ค่ะจักสิมามื้อใดบ่มามื้อใดเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ก็ว่าสิมาแต่สิมายามใด
ค่ะ
เอาเบอร์ไว้หั่นจึงโทรมาจึงบอกมา
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะเลขอันหวยก็มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ถ้าไผมีก็พิจารณาเอามาคู่ใดก็ซื้อแล้วให้กลับตัวพร้อมเลขอยู่นี่บ่ต้องเกี่ยวกับลาง
ค่ะ
ครับ
คือเป็นบนอย่างเดียวบ่ต้องไปซื้อให้เสียเงินลาง
ครับ
ซื้อแต่บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวนะครับปู
บนอย่างเดียว
ครับปูให้เด่น วิ่ง2กับ4บน7นี่เป็นตัวร่องนะครับปู
เจ็ดเป็นตัวร่อง
ครับปูเพิ่นเน้นให้ได้อครับผม
เจ็ดเป็นตัวร่อง
26 28ตัวเน้นๆคือปูขีดปากกาแดง ครับ 2
หลักซี่นี่ใส่ไปเลยทั้งสาม
29 29นี่ร่องบ่ครับปู
บ่เด่นแล้วหัน
เด่นคือกันบ่ครับ
โอ้ร่องตัวร่องสองเก้าตัวร่อง
29 ร่องครับ ลักซีกับ46 48 49ตัวเด่นเด้วยครับผมบนอย่างเดียวกลับน้ำบ่ครับปู
กลับได้ละดีที่สุด
ครับปูว่ากลับไว้น้ำเด้อครับผมครับ
คือถ้าบ่กลับ มันคือการประมาทเลข
7นี่เป็นตัวร่องนะปูเนาะ
ตัวร่องตัวร่อง
ครับ27 37 47เป็นตัวร่องเด้อครับผม
นั่นแหละ
ครับ
ที่ก็มีเท่านั้นล่ะ
ปูใหญ่ไชยวานเนาะครับปูเนาะ
เป็นผู้ใหญ่เปลี่ยนจากร่มโพใหญ่
ครับ
เปลี่ยนจากร่มโพใหญ่ต่อไป ร่มโพใหญ่สิบ่มีเด้อบัดนี้ที่เป็น ปู่ใหญ่ไชยวานเด้อบัดนี้เด้อผู้ติดตามเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ปูเพิ่นเปลี่ยนเด้อพี่น้องครับ
เปลี่ยนเป็นปู่ใหญ่ไชยวานเพราะว่า ผู้ที่ไปถ่ายคลิปออกก็ไปได้เอาหน้าหลวงปู่หลวดหัน
ค่ะ
ครับ
หน้าหาหลวงปู่ก็บอกว่าหลวงปู่เอาขอเอา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นแหละมันก็จะมีดีเกิดขึ้นแหละเตี้ย
ค่ะ
ครับผม
ก็เฮ็ดไว้กับไหว้สักการะบูชา
ครับ
ค่ะ
อยู่ในองค์เพิ่นมีของดีหลายเด้ใส่ไว้เป็น มีแต่ของดีๆหลวงปู่เก่าๆปู่แหวนปู่ทวด หลายหลวงปู่เลยไหมใส่ไว้ในหัน
ครับ
องค์พระพุทธรูปหลวงปู่ใหญ่นี่ นั่นล่ะ
งวดที่แล้วกับ3583มาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับปู
ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
อืมครับ
เอ๊ะหมดก้อนมันอยู่นี่ตัวอยู่ใส่ล่ะ พากันเบิ่งบ่พากันเขียนไว้ เขียนไว้อยู่ตัวนี้ก็สิลืม เอาแม่น นี่ล่ะ นี่งวดก้อน งวดที่แล้วนี่งวด16 ธันวานี่
ครับ
อีกบ่นี่ นี่เด้อสิเบิ่งอดีตให้เบิ่งงวดวันที่16
ค่ะ
ธันวาที่ผ่านมาให้
ครับปู
วงให้เด่น5 7 8เป็นบ่
ครับ
วงให้35 65 95 47 97วงให้หาคู่ออก 35แต่ว่าเลขล่างให้28ก็38ออก 83ถ้าเลขอยู่นี่ถ้ามามันจะมาบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งลวดนี่เลขอยู่นี่นี่
ครับ อืมครับปู ครับ
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
คือแต่ว่าบนนี่บ่หลุด
ค่ะ
บนนี่บรุษแตว่า
ถ้ามันสิเป็นล่างมันสิมาเติมกันตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นเลขมันเป็นสั่น
อืมมีสิทธิ์ลงรางมันบ่ครับปู
บ่มันเป็นบนอย่างเดียวถ้ามันมามันสิ
บนอย่างเดียว
คือเลขอยู่นี่บ่เกี่ยวกับล่าง
บน ครับ
ถ้าผู้ใดว่าคิดว่ามันจะเป็นล่างคูณไว้ก็ดี
ครับผม
ค่ะ
ผู้ใดมีตัวประกอบว่าตัวนี้สิเป็นล่างมาสั่งก็ หา เอาลงล่างไว้พร้อมก็ดีคือกัน
ครับ
แต่หลวงปู่เฮ็ดมานี่เลขมันสิเป็นเลขบนอย่างเดียวเลขอยู่นี่ มันบ่เกี่ยวกับล่างเลยล่ะบ่ต้องไปซื้อมันเสียเงินล่าง
ครับผม
ถ้าคิดว่าตัวใดสิเป็นล่างก็ให้ ซื้อเป็นล่างไปก็บ่ว่า
ครับ
นั่นแหละเลขก็มีเท่านั้นละหลวงปู่ก็บ่มีจะบอกก็บอกเท่านี้ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้มีโชคมีหมันก็มาใส่คู่ใส่ค่ายหลวงปู่ในเด้อ
ค่ะ
มันจะขังตัวมันจังดีมันจะโศกจังหมัน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เขียนเบอร์โทรหลวงปู่ไว้นั่น
ค่ะค่ะ
ก็พอได้กินได้ท่านอย่าซื้อหวังรวยเด้อ
ค่ะ
แต่อย่าว่าอย่าเอามันรวยบาทนี่แหละอย่าไปคือมันลงเทียมันก็ บ่คือเฮาคือปานใด
ค่ะ
ซื้อเขาว่างแต่ว่าหลวงปู่ว่าซื้อก็พอมันได้กินได้ใส่พอได้กินได้ท่านพอได้ทำบุญทำทานได้กินได้ใส่อะนะ
ครับผมครับ
เจ้าค่ะ
แต่ว่ามันเลขมันออกเดือนละสองเที่ยมันเดียวแต่ว่าเดือนนี้ออกสาม
ครับปู
ค่ะ
ถ้าซื้อหวังรวยอย่างดอกมันสิทุกข์
ค่ะ
ครับ
นี่ก็คือเป็นการ เสี่ยงดวงอีกอย่างหนึ่งเด้นี่เป็นการเสี่ยงดวงกันครับเด้นี่
ค่ะ
คนบ่มีบุญวาสนานี่เอาไปให้นี่ก็บ่ซื้อเดี๋ยวไปซื้อตัวใหม่หมดนี่
เจ้าค่ะ
ก็บ่มีบุญบ่มีวาสนาก็บ่ได้คือเก่า เพราะว่าเงินอันนี้มันเป็นเงินเทวดาเด้เทวดาบ่ให้ก็บ่ได้ซ้ำ มันเป็นสั่น แต่เทวดาเพิ่นให้เลยก็แม่นล้วนแล้ว ต้องใช้ปัญญาเฮาประกอบพร้อม
ค่ะ
ภูมิปัญญาเจ้าของ
ค่ะ
ครับปูครับ
นั่นล่ะ
ค่ะ
สำหรับ FC ทั้งหลายก็ FC ทั้งหลายแต่ก็ให้โชคให้มาน ให้ได้กินได้ทานทุกคนเด้อผู้ที่รับชม ช่องปู่ใหญ่ไชยวานเด้อ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนจากร่มโพใหญ่เป็นปู่ใหญ่ไชยวาน
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะเอาเท่านั้นล่ะเด้อ
ครับปู
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับ
เอาเท่านั้นล่ะ
เอาพี่น้องครับ แนวทางของปู่ใหญ่ไชยวานเด้อครับผม งวดวันที่ 30 ธันวาคมครับ ปู่ให้วิ่ง 2 กับ 4 นะครับ วิ่งบนครับผม เป็นบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องครับ จับคู่ให้ 26 28 29 เป็นตัวรองครับ 26 28 นี่เป็นคู่เด่นนะครับผม 46 48 49 นี่ก็เป็นคู่เด่นครับ รองนี่รอง 7 นะครับผม 27 37 47 พี่น้อง ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ปู่ใหญ่ไชยวานเด้อครับผม ถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจครับ ก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผม ครับ ปู่ว่าเป็นแนวทางบนอย่างเดียวครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
เลขนี่กลัว